ญาณคือความรู้ว่า เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ ญาณคือความรู้ว่า เมื่อนามรูปไม่มี สลายตนะย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เมื่อนามรูปไม่มี สลายตนะย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เมื่อนามรูปไม่มี สลายตนะย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ธรรมทิฏฐิญาณในกรณีนี้ ก็มีความสิ้นไป เสื่อมไป จางไป ดับไป เป็นธรรมดา